สวัสดีค่ะ พี่วิบูเช็คเทียนพยากรณ์นะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายวันดวงความรักของวันพฤหัสที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามช่องพี่วิบูเช็คเทียน แล้วก็ กดหัวใจให้กับคลิปนี้ คอมเมนต์ให้กับคลิปนี้ หรือถ้าถูกใจกดบันทึกเซฟเอาไว้นะคะ ถ้าถ้าเวลามีไลฟ์สดดูดวงฟรีก็จะได้รู้มันก็จะได้เตือนนะคะ โอเค มาดูดวง ความรักนะคะ ของคนวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์ตอนโสดนะคะ คนโสดวันนี้อาจจะได้เจอคนที่ มีศีลมีธรรม คนอายุมากหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะตกหลุมรักกันได้ด้วยนะคะ ก็ลองเปิดใจดูอาจจะคลิกกันนะคะ คนคุยนะคะ วันนี้ อาจจะชวนกันทำบุญนะ หรือ คุยกันแล้วรู้สึกว่าเขาจริงใจจริงจัง ถูกอกถูกใจ มันตกหลุมรักสุดๆไปละนะ ลองคุยกันดูอาจจะ ได้เป็นแฟนกันได้นะคะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ คนมีคู่รู้สึกว่าคู่ของคุณเป็นคนดีมีศีลธรรม ทำอะไรก็นึกถึงกัน มีของฝันของฝากคอยดูแลอย่างดีนะ คืนนี้ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ มีความรักดีๆต่อกัน ถ้าคนอยากมีน้องวันนี้ก็เปิดโอกาสที่ดีนะคะ คนเลิกกันวันนี้อาจจะห่วงใยดูแล เพราะว่ายังรักกันอยู่ อาจจะกลับมาคืนดีกันได้ ลองคุยกันดีๆนะคะ คนวันจันทร์มา อันนี้ไพ่ดวงตาสามคว่ำ คนวันจันทร์ที่โสดนะคะ วันนี้ก็ อาจจะคิดเรื่องความรักมากหน่อย อยากจะมีคนรัก ที่ดี เป็นคนที่ใช้อารมณ์บ้าง เหตุผลบ้าง ข้างครึ่ง ครึ่งครึ่งนะ ก็อยากได้คนที่ดี ยังไม่ถึงขั้นใช้แต่อารมณ์ ก็มีโอกาสที่จะพบเจอเนื้อคู่นะคะ ถ้าใช้พิ สติมากหน่อยนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาเร็วๆนี้ คนคุย คุยกันมาสักพักแล้วนะ ก็รู้สึกว่าโอเค ก็มีโอกาสได้คุยกันยาวไปกว่านี้ อาจจะได้นัดคุยเที่ยวกันนะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ อาจจะคุยกันเรื่องวางแผนซื้อรถนะคะ หรือเดินทางท่องเที่ยวกัน อยากจะไปไหนผ่อนคลายกันบ้างนะคะ คนเลิกกันนะคะ วันนี้ก็ยังไม่อยากคิดเรื่องคืนดี แต่ก็มีโอกาสที่จะกลับมานะ ถ้าคุยกันแล้วตกลงกันได้ ต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารคนโสด คนวันอังคารคนโสดวันนี้อาจจะได้เจอคนหน้าตาดีถูกใจ ถ้าคุณไปเที่ยว ปาร์ตี้ นะ ก็อาจจะได้เจอเจอคนถูกใจ แต่ ดวงของคุณถ้า ได้เจอคนหน้าตาดี รับรองว่ามีคู่แข่ง ก็เช็คดีๆ อาจจะมีแฟนอยู่แล้วอ่ะนะ เขาอาจจะมาอาละวาดได้ คนคุย คุยกันสักพักวันนี้ก็อาจจะรู้สึกว่าเราต้องเป็นแฟนกันแล้วล่ะ หรือเปิดเผย หรือถ้าไม่เป็นแฟนก็อาจจะอยากแสดงตัวตน เปิดเผยว่าให้รู้ว่าคบกับใครอยู่ แต่อาจจะเจอคู่ของเขาเข้ามาเห็นนะ ประมาณจำได้นะคะ คนมีคู่นะคะ คนมีคู่อาจจะวางแผนแต่งงานกัน อาจจะวางแผนแต่งงานกัน แล้วก็ระวังโดยดวงของคุณจะมี คนอื่นเข้ามาแทรกนะคะ ถ้าคุณ ถ้าคุณมีแฟนหน้าตาดีโดยเฉพาะผู้ชาย ผู้ชายหน้าตาดีก็จะมีผู้หญิงเข้ามานะ คุณอาจจะขอแฟนไปทำศัลยกรรมด้วยนะ ส่วนคนเลิกกันมีโอกาสกลับมาคบกันนะคะ แต่ถ้าระหว่างที่เลิกกันเขามีคุณหญิงผู้หญิงคนอื่น ระวังจะกลับมาคบกันแล้วมีปัญหา คนวันพุธนะคะ คนวันพุธคนโสด คนโสดวันนี้ก็ อารมณ์อยากจะพบ เจอคู่ แต่ก็ไม่ค่อยชอบอยากไปจีบ แต่พ่อแม่อาจจะแบบว่า เอ้ย เออ มีแฟนสักทีสินะ วันนี้ก็ถ้าผู้ชายก็อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาทักทาย พ่อแม่อาจจะแนะนำให้ด้วยนะบางคน คนคุย คนคุยวันนี้ก็อาจจะมีหงุดหงิด อารมณ์เสีย โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นมือที่สาม คนคุยของคุณเขาอาจจะกลับไปหาครอบครัว อาจไปกลับไปหา ที่บ้านแล้วคุณติดต่อไม่ได้ คุณก็อาจจะอาละวาดหงุดหงิดใส่นะคะ คนมีคู่วันนี้ คุณอาจจะหงุดหงิดใส่ แฟน เรื่องบ้านนะคะ เรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะ บางคนอาจจะมีผู้หญิงเข้ามาแทรก ทำให้ทะเลาะกันเป็นเรื่องราวใหญ่โต คนเลิกกันวันนี้ยังไม่คืนดี แต่ถ้าอยู่บ้านเดียวกัน มีโอกาสที่จะกลับมาได้อยู่เหมือนกันนะ คนวันพฤหัสโสดนะคะ คนพฤหัสโสด วันนี้อาจจะทุกข์ใจเสียใจคิดถึง คนรักเก่าหรือคิดถึงปัญหามากมายที่ไม่จบสักไม่จบไม่สิ้นที่จะต้องรับภาระมากมาย อยากจะมีแฟนก็ยังไม่พร้อมนะคะ ถ้าผ่อนคลายด้วยการไปเที่ยวใกล้ๆบ้างมันก็อารมณ์ดีขึ้นนะคะ คนคุยนะคะ วันนี้อาจจะอกเสียอกเสียใจคุยกับคนคนคุยแล้วเหมือน อ่าทำให้เสียใจ แล้วก็บางคนก็อาจจะเห็นว่า เขายังไม่ลืมแฟนเก่าหรือมีปัญหาภาระเยอะ คุณอาจไม่อยากไปต่อนะคะ คนมีคู่ คนมีคู่วันนี้อาจทะเลาะกันเรื่องบ้าน ไม่ไม่ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน บ้านรก ไม่เก็บกวาดไม่ไม่จัดของเป็นที่เป็นทางนะ วันนี้อาจจะต้องทะเลาะกัน จนถึงขั้นอาจจะไม่ไปต่อได้ด้วยเหมือนกันก็คือคุยกันดีๆนะคะก็อาจจะทำให้ ปัญหาผ่านไปได้ส่วนคนเลิกกันยังไม่คืนดียังประมาณว่าเสียใจกับที่เคยทุกข์ใจก็ยังไม่คืนดี คนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์คนโสดอาจจะมีพ่อม่ายนะติดเข้ามาทักทาย แต่เขาอาจจะอยู่ไกลหรือมี มี สภาวะการเงินมีปัญหานะระวังโดนหลอกระวังมาจีบจีบแล้วขอยืมตังอะไรอย่างนี้นะคะ คนคุยวันนี้คุณผู้ชายอาจอารมณ์ไม่ค่อยดีหรืออาจจะมีปัญหาเข้ามาปรึกษามาคุยกับคุณ คนมีคู่นะคะคนมีคู่ คุณผู้ชายอาจจะมีปัญหาการเงินหรือว่าดูแลคุณไม่ดีพอและแถมยังไม่เอาอกเอาใจเท่าไหร่คุณก็จะรู้สึกเซ็งกับปัญหานี้ ก็ลองจับเข่าคุยกันถ้าเขาไม่ดูแลไม่ใส่ใจนะคะ อาจจะทำให้ปัญหาลดลงแต่ถ้าไม่คุยมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แต่ถ้ามีปัญหาการเงิน ย่ำแย่ มันก็ต้องหาทางแก้นะคะส่วนคนเลิกกันนะคะยังไม่คืนดีนะคะ วันสุดท้ายวันเสาร์วันเสาร์ คนโสดระวังคนมาหลอกโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์วันนี้ระวังอย่าหลงอย่าหลงพลาดไปนะเพราะคุณอาจจะไม่เท่าทันนะคะ อย่าเชื่อนะโอนตังอะไรต่างๆเนี่ยนะคนคุยวันนี้อาจจะคิดว่าไม่ไม่เอาแล้วไม่ไปต่อปฏิเสธไม่ว่าคุณอาจจะปฏิเสธหรืออีกคนปฏิเสธนะคะเพราะรู้สึกว่าอ่าไม่ได้ไปไม่ได้ คนมีคู่นะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องปกปิด มีเรื่องปิดบังทำอะไรไม่บอกไม่กล่าวทำให้คุณรู้สึกโมโหเสียใจจับได้ก็จะรู้สึกเครียดนะคะวันนี้ก็จะจะเครียดมากว่าทำไมต้องปกปิดเรื่องพวกนี้นะ ส่วนคนเลิกกันตัดสินใจว่าอยากไม่อยากคืนดีคิดพิจารณาแล้วนะคะ โอเค จบเท่านี้ค่ะ